โอ้ยนอนเออ ยังหลับละ
เฮ็ดหยังคะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ซื่อๆนี่แหละสิเฮ็ดอีหยัง อีหยังก็นั่งเบิ่งบิลเบิ่งหยังของมันสิได้สั่งหยังแหน่ เออ ซื่อๆล่ะ มาอ่านตัวอันข่อยมัก
อิหยังอันอันนะ
บ่ว่าอั่นสมุดมันเป็นปากกามันน้ำมันบ่อันมันบ่ไหลน้ำมันปากกามันเขียนบ่ออก
สมมุติอิหยังนั่นน่ะ
สมุดบิลเช็คของไงเช็คสต็อกของ
อิหยังนั่นซาวคูณซาวอิหยังน่ะ
บ่มีดอก
โอ้ยเนาะเวียกบ่งานการบ่สร้าง อิหยังบนบนล่างล่างอิหยังนั่นน่ะ
บ่มีดอก
แนมไปคือเห็นอยู่
บ่มีดอก
โอ้ยเนาะ มื้อนี้วันที่สิบหก
ไม่
มิถุนา อาจารย์แก้ม
โอ้ยผู้เอ็นตึงลึงอยู่คืออึงแม่ใครแต่มัน
อาจารย์แก้มนี่ฟ้าวเฮ็ดเวียกตั้งแต่ หกโมงเช้าให้ฟ้าวแล้วเพราะว่า ต้องเกร็งเลขนะคะ เออ ให้ขยันทำงานคือกับขยันจดเลขนี่
เอาคนสิรวยไปหนาเนาะ
เออสร้างว่าแท้
อืมรางวัลที่หนึ่งก็ไปพอกันอยู่กองสลากนี่บ่ได้ซื้อ
<laughs>